ไปดูกันในเรื่องของหน่วยเฉพาะกิจราชมนูกองกำลังนเรศวรครับตรวจพบนะฮะโคบริเวณช่องทางธรรมชาติแต่ไม่พบบุคคลที่แสดงตนว่าเป็นเจ้าของครับ เจ้าหน้าที่ทหารกองร้อยทหารราบที่ สี่สามสาม หน่วยเฉพาะกิจราชมนูกองกำลังนเรศวรจัดกำลังเพื่อออกลาดตระเวนและเฝ้าตรวจความเรียบร้อยตามแนวชายแดนในพื้นที่บ้านวังแก้วหมู่ที่สี่ตำบลแม่ปะอำเภอแม่สอดจังหวัดตากครับซึ่งในระหว่างการลาดตระเวนได้ตรวจพบโคมีชีวิตบริเวณช่องทางธรรมชาติจำนวน สิบแปด ตัวเจ้าหน้าที่ได้มีการดำเนินการจึงเข้าตรวจสอบนะครับแต่ไม่พบบุคคลที่แสดงตนว่าเป็นเจ้าของครับ
ค่ะ ซึ่งในส่วนนี้นะคะ แล้วก็ปรากฏว่าโคจำนวนดังกล่าวไม่มีเครื่องหมายที่ใบหู และเครื่องหมายประจำสัตว์ เจ้าหน้าที่ทหารค่ะ จึงได้ประสานกับเจ้าหน้าที่ด้านกักกันสัตว์ตาก และเจ้าหน้าที่ด้านศุลกากรแม่สอด มาดำเนินการเพื่อตรวจยึดและดำเนินการตามขั้นตอนต่อไปค่ะ